สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องของคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง แต่วันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมนะ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะ เพราะว่าอันนี้ซื้อมาเอง ซื้อมาสองเครื่องเลยนะ มันคือเครื่องฟอกอากาศนั่นแหละ ดูก็ไม่มีอะไรมาก นี่คือเครื่องฟอกอากาศ โอเค นี่ก็คือแผ่นกรองอากาศของ 3m อันนี้ก็ซื้อมาเองนะ ไม่ได้มีสปอนเซอร์อีกแล้ว เออ เมื่อไหร่จะมีสปอนเซอร์นะ นี่ก็คือ แผ่นฟอกอากาศ อ่านว่า HEPA HIPA หรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะ H E P A อ่ะ มันเป็นแผ่นฟอกอากาศของศูนย์นะ ถ้าจะซื้อแผ่นเนี้ย มันต้องซื้อแผ่นหนึ่ง ของศูนย์เลยอ่ะ อยู่ที่แผ่นละพันห้า เออ เครื่องฟอกอากาศมันแค่สามพันนะ สามพันกว่าบาท ไส้กรองละพันห้ามันก็ไม่ไหวเนาะ ก็คือมันแพงไป มันก็เป็นทางเลือกของการที่จะใช้เครื่องฟอกอากาศ ตัวนี้คือแผ่นที่เอาไว้ติดตรงแอร์เพื่อ ช่วยดักจับฝุ่น PM สองจุดห้า เพราะว่าเป็นคนที่แพ้ฝุ่นอย่างรุนแรง ประมาณหนึ่งมันจะแสบจมูก แผ่นข้างในจะมาเป็นม้วนๆอย่างนี้ ซึ่งมันก็ดูเหมือนแผ่นธรรมดาใช่ไหม แต่ว่าหลักการทำงานของมันคือแผ่นตัวนี้มันเป็นแผ่นไฟฟ้าสถิตเนี่ยเห็นไหมมีเส้นผมไปติดละเนี่ยมันคือแผ่นไฟฟ้าสถิตถาวร คืออะไรที่มันเป็นของเบาๆอ่ะผ่านมาใกล้ๆมันก็โดนดูดติดหมดไอ้พวกฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยมันก็เป็นถ้าจะเป็นก๊าซละ มันก็จะติดที่ตรงตัวนี้เหมือนกัน เสร็จแล้วถามว่าทำยังไง หลังจากที่เราเอาแผ่นฟอกอากาศตัวเดิมออกแล้ว เพราะว่าตัวละพันห้านี่มันไม่ไหวนะ พูดตามตรงมันแพงเกิน ต่อให้ไปซื้อของเทียบก็ยังเจ็ดร้อยบาท เราก็ตัดแผ่นอันเนี้ย มาให้ขนาดพอดี แล้วเราก็ใส่เข้าไปแทนมัน ด้วยกัน ประมาณอย่างเงี้ย ก็ติดสกอตเทป หลังจากเอาสกอตเทปแปะมันเรียบร้อยแล้ว เนี่ยมันก็เป็นหน้าตาอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ ก็คือแปะมันไว้รอบๆเพื่อให้ <laughs> มันดูดฝุ่นลงมาตรงนี้แล้วมันก็ติดฝุ่นตรงนี้ไง เออ ถามว่ามันพอใช้ได้ไหม ถ้าตามหลักการมันก็ควรจะช่วยได้บ้าง ซึ่งมันเป็นทางเลือกนะ ไม่ได้บอกว่ามันดีที่สุดนะ ถ้ามันดีที่สุดมันคงไม่ราคาแค่นี้ เพราะว่าการที่ไปซื้อ อีม้วนเนี่ย ยาวประมาณสองเมตรครึ่ง ใช้ได้ก็สักประมาณห้าหกครั้งห้าครั้งอะประมาณ มันม้วนละแค่สามร้อยไม่เกินใช่ไหมสามร้อยไม่เกินเนี่ยคุณเปลี่ยนเดือนละครั้งยังไหวเลยสองเดือนครั้งก็ได้ได้ปีหนึ่งพอดี ก็แค่บอกว่ามันเป็นทางเลือกนะ ไม่ได้บอกว่ามันดีที่สุด ส่วนใครอยากจะลองเอาไปทำตามมันก็ได้นะ มันประหยัดไปเยอะของศูนย์อันละพันห้าเนี่ยเขาเคลมว่าใช้ได้สัก หนึ่งปีถึงสองปี แต่เอาจริงอ่ะดูตามสารรูปแล้วนะ คิดว่าไม่เกินหกเดือนอ่ะ ก็คงต้องเปลี่ยนแล้วอ่ะมันไม่ไหวหรอกนะหกเดือนพันห้าหกเดือนพันห้า มันปั๊มเงินไม่ทัน ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะเผื่อจะเป็นประโยชน์กับใครที่เออมีปัญหาว่า โอ้มันค่าแผ่นกรองมันแพงเหลือเกิน แล้วไว้เจอกันใหม่นะ ลาก่อย